ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามชมคลิปทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาลงมือเกี่ยวข้าวกันอีกแล้วนะคะ พื้นนี้ก็มีประมาณ9ไร่นะคะเจ้าของนาบอกว่าแปลงนี้เป็นข้าวเบอร์107นะคะ มี9ไร่เองนะคะก็มีประมาณ3อันได้นะคะ ตอนนี้บาสก็ลงมือเกี่ยวไปก่อนแล้วนะคะ แปลงนี้ก็จะเกี่ยวกัน2คัน มีพี่พรกับบาสนะคะแล้วก็ตะลือจะเกี่ยวอยู่แปลงข้างๆ บาสก็ได้1อุ้มแล้วนะคะ วันนี้บาสก็ไปเกี่ยวแถวคลองโนนมานะคะแล้วก็มาช่วยกันตรงนี้ ตอนนี้เราก็เร่งลงมือเกี่ยวข้าวกันนะคะ ฝนกำลังมาแล้ว แต่แปลงนี้ถือว่าข้าวเขาไม่ค่อยดีนะคะมัน เหลืองๆเขียวๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ วันนี้เราก็มาถ่ายคลิปรถเกี่ยวบ้านเราให้ดูกันนะคะ แปลงนี้ก็ถือว่าเกี่ยวง่ายอยู่นะคะก็พี่พรก็จะเกี่ยวอยู่อันข้างล่างนะคะแล้วก็บาสก็ อันนี้น่าจะมาเทข้าวอุ้มแรกกัน แปลงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ราคาเท่าไหร่นะคะเพราะว่าข้าวมันไม่ค่อยดีเลย วันนี้เราก็มาถ่ายคลิปให้ดูกันนะคะ เราก็ไม่ได้ขึ้นไปบนรถเกี่ยวนะคะเดี๋ยวเราก็จะถ่ายแค่ข้างล่างให้ดูนะคะ วันนี้รถหกล้อบ้านเราก็มาลากอีกตามเคยนะคะ แปลงนี้เกี่ยว2คันนะคะแล้วเราก็ลากด้วย ตอนนี้ก็กำลังเทข้าวอุ้มแรกกันอยู่นะคะ ตอนนี้ลมก็เริ่มมาแล้ว แต่วันนี้อากาศก็ไม่ร้อนนะคะ ครึ้มทั้งวันเลยนะคะวันนี้ อันนี้โดยดูโดยภาพรวมนะคะ แปลงเขาก็จะเขียวๆเหลืองๆนะคะ ตอนนี้ก็ลงมือเกี่ยวกันอุ้มที่2นะคะ ตอนนี้บาสก็ได้ไป1อุ้มแล้ว ตอนนี้ก็แบ่งกันเกี่ยวนะคะ บาสก็จะเกี่ยวอยู่อันข้างบนนะคะ ส่วนพี่พรก็จะไปเกี่ยวอยู่อันข้างล่าง แปลงนี้มันถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ สรุปว่าลงไปเกี่ยวอันข้างล่างกันมาก่อนนะคะ ตอนแรกเราคิดว่าแบ่งเกี่ยวกันคนละอัน แต่ข้างล่างนี้ก็จะมีล้มแบบโชยๆนะคะ แต่ก็เกี่ยวง่ายอยู่ สำหรับวันนี้เราก็มีคลิปรถเกี่ยวบ้านเรามาให้ติดตามชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเกี่ยว ทุ่งแถวบ้านเราเองอีกแล้วนะคะ เพราะว่าตอนเช้าก็จะไปเก็บจากที่ไกลๆมาก่อน ตอนเย็นก็จะมาลงมือเกี่ยวแถวบ้าน ตรงนี้ก็จะล้มๆหน่อยนะคะ แต่อันนี้ข้าวถือว่าข้าวกรอบเลยนะคะ ข้าวกรอบแล้วก็ล้มนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็พี่พรนะคะ เกี่ยวอยู่ ข้าวล้มมันก็จะเกี่ยวยากนิดนึงนะคะ แต่ก็ ง่ายอยู่นะคะ ไม่ยากเท่าไหร่ บาสก็ได้ไป1อุ้มนะคะ ส่วนพี่พรก็ยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าพี่พรมาที่หลังนะคะ แปลงนี้ก็เป็นข้าวพัน107นะคะ มี ตอนแรกเราคิดว่ามี3อันนะคะ อันนี้ก็มีประมาณ 4-5 อันย่อยๆไปอีกนะคะ แต่แปลงข้างๆกันที่ไปเกี่ยวก็มีประมาณ 5-7 ไร่แต่ก็มีแค่อันเดียว ตอนนี้เราก็ยังลงมือเกี่ยวกันไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ แปลงนี้ แต่ตอนนี้ก็ได้ไปประมาณ 5 อุ้มได้แล้วนะคะ แต่ข้าวเขาก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้คันบาสก็เกี่ยวกันจนน้ำมันหมดเลย ตอนนี้ก็เกี่ยวได้เป็นปกติแล้วนะคะ เดี๋ยวพอเกี่ยวแปลงนี้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเกี่ยวอีกประมาณ10 กว่าไร่เลยนะคะ เพราะว่าไม่ค่ำเราก็ไม่กลับบ้านกันนะคะ แปลงนี้ก็เกี่ยวกัน2คันมีบาสกับพี่พรนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเทข้าวกันอยู่นะคะ เพราะว่าแปลงนี้ก็ยังเกี่ยวกันไม่เสร็จ แต่แปลงข้างๆเกี่ยวเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาเกี่ยวกันใกล้ๆ มาเกี่ยวใกล้ๆกันนะคะ วันนี้เราก็มีคลิปรถเกี่ยวบ้านเรามาฝากกันอีกตามเคยนะคะ ใครชื่นชอบก็ติดตามได้นะคะ คันบาสก็ยังเกี่ยวกันอยู่นะคะ ส่วนคันพี่พรก็มาเทข้าวกันนะคะ วันนี้รถเกี่ยวบ้านเราก็ออกทำงานกัน3คันนะคะ ทำงานกันตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยนะคะ วันนี้ แปลงนี้ก็เกี่ยวใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนก็ไปหมดแล้ว เกี่ยวได้สบายแล้วตอนนี้ แปลงนี้ก็ถือว่าเกี่ยวง่ายนะคะ เกี่ยวไม่ยาก ตอนนี้ก็ได้เต็มรถ6 ล้อเลยนะคะ ตอนนี้คันพี่พรก็ขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเกี่ยวกันต่อที่อื่นนะคะ เดี๋ยวต้องเดินออกไปขึ้นรถกันข้างนอกนะคะ แปลงนี้ก็เหลืออีกประมาณ 200-300 ก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้พี่พรก็ขึ้นไปก่อนแล้ว เดี๋ยวก็ไปเกี่ยวเจ้าต่อไปนะคะ แต่บาสก็ยังเกี่ยวกันอยู่ สำหรับวันนี้ราคาข้าวก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่า 107 นี่ราคาเท่าไหร่ แต่ที่เขาไปขาย 1,850 มาราคา 6,600 นะคะวันนี้ ตั้งแต่สงกรานต์บ้านเราก็ไม่เคยหยุดเกี่ยวข้าวกันมาเลยนะคะ ตั้งแต่ 15 ก็มีเกี่ยวกันทุกวัน ตาหลงบอกว่างานเบาแล้วนะคะ แต่ก็มีกันทุกวันนะคะ ออกกัน3 คันทุกวัน ค่ะสำหรับวันนี้นาแปลงนี้ก็เกี่ยวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นข้าวพันธุ์107นะคะ แปลงนี้ก็ได้ไปประมาณ6 อุ้มนะคะ สำหรับวันนี้เราก็มีคลิปรถเกี่ยวบ้านเรามาฝากเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ